ยาคุมกำเนิดฉุกเฉินใช้อย่างไรให้มีประสิทธิภาพ ยาคุมกำเนิดฉุกเฉินใช้เมื่อ หนึ่ง มีความผิดพลาดจากการคุมกำเนิด เช่น ถุงยางรั่วหรือแตกขณะมีเพศสัมพันธ์ การนับระยะปลอดภัยผิด ลืมกินยาคุมกำเนิดมากกว่า สาม วัน สอง มีเพศสัมพันธ์โดยไม่ยินยอม เช่น ถูกข่มขืน ยาคุมกำเนิดฉุกเฉินประกอบด้วย แบบ หนึ่ง เม็ด มีตัวยาเลโวนอร์เจสเทลเม็ดละ หนึ่งจุดห้า มิลลิกรัม แบบ สอง เม็ด มีตัวยาเลโวนอร์เจสเทลเม็ดละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิลลิกรัม วิธีการรับประทานยา แบบ หนึ่ง เม็ด กินเม็ดแรกทันทีหรือภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหลังมีเพศสัมพันธ์ ยิ่งรับประทานเร็วยายิ่งมีประสิทธิภาพ แบบ สอง เม็ด วิธีที่หนึ่ง กินพร้อมกัน สอง เม็ดทันทีหลังมีเพศสัมพันธ์ แต่ไม่ควรเกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง วิธีที่สอง กินเม็ดแรกทันทีหลังมีเพศสัมพันธ์ แต่ไม่ควรเกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง และกินเม็ดที่สองห่างจากเม็ดแรก สิบสอง ชั่วโมง อาการข้างเคียงหลังจากกินยาคุมกำเนิดฉุกเฉิน ได้แก่ อาการปวดศีรษะ อ่อนเพลีย ปวดท้อง เจ็บตึงเต้านม ประจำเดือนมาผิดปกติ คลื่นไส้อาเจียน หากอาเจียนภายใน สอง ชั่วโมง ให้ทานยาใหม่ คำแนะนำเพิ่มเติม ยาคุมกำเนิดฉุกเฉิน ใช้ทำแท้งไม่ได้ผล และไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ได้ และห้ามทานยาเกิน สี่ เม็ด หรือ สอง กล่องต่อเดือน เนื่องจากจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการตั้งครรภ์นอกมดลูกได้ และประจำเดือนจะมาหลังจากกินยาไม่เกิน เจ็ด วัน หากประจำเดือนยังไม่มา แนะนำให้ตรวจการตั้งครรภ์